สวัสดีครับนะครับพบผมเซเบอร์เลยนะครับจากบริษัท Thor Auto รถมือสองนะครับวันนี้นะครับผมมีนะครับอย่างหน้าเอ่อปลายฝนต้นหนาวนี้นะสายลุยนะครับไม่ควรพลาดนะครับสำหรับ Isuzu D-Max นะครับ สามจุดศูนย์ ตัว Z นะครับลูกค้า Hi-Lander V-Cross สี่คูณสี่ ลูกค้าปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะครับเลขไมล์อยู่เพียงแค่แสนต้นเท่านั้นเองนะครับมากับราคาค่าตัวเพียงแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้านะครับมาพร้อมตัวรถสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับไฟ daytime ไฟตัดหมอกไฟเลี้ยวด้านหน้ามีให้สวยๆแบบนี้เลยกระจังหน้าสีเทานะครับลูกค้าตัดด้วยเส้นโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะครับนะใครสนใจนะพี่นะรีบมาจัดได้เลยนะครับรถแม็กอลอยลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะครับมาพร้อมช่วงล่างเดิมๆจากโรงงานนะเพราะรถปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะครับสติกเกอร์ V-Cross อยู่ครบนะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับนะบนด้านข้างมีให้นะครับผมกันสาดมีให้ครบเลยนะครับ ด้านในนะครับได้เบาะหนังสีดำลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะครับและที่สำคัญคันนี้ลูกค้าดูด้านบนเลย ถ้าหลังคาด้านบนลูกค้าเขาทำเป็นนี่มาเลยนะครับพรม diamond cut รอบคันเลยลูกค้าเป็นสีดำนะครับ ด้ายสีแดงนะครับนะ ด้านในนะครับนะตัวโครงสร้างเหมือนเดิมเลยลูกค้าเกรด A เลยนะครับนะด้านหลังนะครับมีเบาะแคปมาให้เป็นเบาะหนังด้วยนะแล้วก็ตัวโครงสร้างเหมือนเดิมเลยนะครับเกรด A เหมือนเดิมที่เราเน้นนะครับด้านหลังนะครับลูกค้าได้เป็นไฟถอยแบบ แอล อี ดี นะครับนะแต่ก็เป็นหลอดไฟด้านในนะครับนะสติ๊กเกอร์อยู่ครบหมดเลยนะครับนะทั้งสองฝั่งนะครับมือเปิดฝาท้ายเป็นแบบโครเมียมนะครับพร้อมกล้องมองหลังบินจากโรงงานนะครับตัวแม็กไลเนอร์ลูกค้าไม่มีร่องรอยของการบรรทุกหนักมาให้เลยนะครับดูตัวโครงสร้างได้เลย สวยๆแบบนี้เลยนะครับนะระหว่างร่องนะครับไม่มีร่องรอยของการบรรทุกหนักมาให้เลยนะครับลูกค้านะใครสนใจนะลูกค้าคันนี้ราคาเพียงแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าแค่ดีฟรีดาวน์ผ่อนหมื่นเดียวนะครับมาพร้อมช่วงล่างสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยลูกค้าใครสนใจนะครับรีบมาจัดนะลูกค้ารีบมาจับรีบมาจองได้เลยนะครับนะ ด้านในนะครับนะเบาะหนังสีดำเช่นเดิมนะครับมาพร้อมพวงมาลัย multifunction นะครับพร้อม cruise control มาพร้อมจอกลาง touch screen นะครับที่รองรับในส่วนของ Apple CarPlay และ Android Auto นะครับมาพร้อมแอร์แบบ manual เกียร์ manual หก speed เลยนะครับนะสวยๆแล้วก็ตัวโครงสร้างเหมือนเดิมนะครับเน้นโครงสร้างเกรด A เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็สติกเกอร์มอกสติกเกอร์ลมยางอยู่ครบเลยลูกค้าเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับนะ เดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องกันต่อลูกค้าว่าสภาพห้องเครื่องกับรถปี ยี่สิบสาม เลขไมล์แสนต้นเนี่ยสภาพห้องเครื่องเป็นยังไงกันบ้างนะครับ คันนี้นะครับลูกค้าสภาพห้องเครื่องสวยๆเลยแห้งๆเลยนะครับนะครับคันนี้นะครับได้เป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะครับ ดี ไอ ของตัว D-Max นะลูกค้าแล้วก็ได้รับความนิยมนะครับมากๆในบ้านเราอยู่แล้วนะในส่วนของฝากระโปรงด้านบนนะครับไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไขของตัวน็อตอยู่แล้วนะด้านบนและด้านล่างเลยนะครับตัวคานด้านข้างนะครับไปถึงด้านหน้าสภาพสวยๆเลยนะครับแผงจิ้งหรีดด้านหน้านะครับไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวเลยนะครับลูกค้าสภาพสวยๆเลย เพจอยู่ครบเลยนะครับนะฝากระโปรงด้านบนก็ไม่เคยแกะไม่เคยไขเหมือนกันเลยนะครับนะ คันนี้แบตเตอรี่นะครับนะได้ลูกใหญ่ไปด้วยนะครับเดี๋ยวเราทำการเช็คค่าแบตเตอรี่ให้นะครับนะในส่วนของตัวสายพานนะครับนะมีร่องตามการใช้งานตามปกตินะครับแล้วก็ mark จากโรงงานยังอยู่ครบๆเลยนะครับนะดูได้เลยนะครับนะแล้วก็ตัว เอ บี เอส นะครับตัวสายไฟไม่มีฉีกขาดนะครับนะพัดลมด้านหน้านะครับ mark จากโรงงานอยู่ครบนะครับแล้วก็สติกเกอร์นะครับอยู่ครบทั้งสองตัวเลยด้านบนนะครับแผงกันความร้อนอยู่ครบเหมือนกันเลยนะครับตัวหัวน็อตไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไขเลยลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะครับผมนะ สำหรับใครที่สนใจนะลูกค้าคันนี้นะครับเป็นในส่วนของ Isuzu D-Max นะครับ สามจุดศูนย์ ตัว Z นะครับนะ Hi-Lander นะครับยกสูงนะครับตัว cab เกียร์ manual นะครับเป็นตัว V-Cross สี่คูณสี่ ปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะครับกับราคาเพียงแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนหมื่นเดียวเท่านั้นเองนะครับและนะครับตอนนี้นะโอกาสนี้นะครับสำหรับลูกค้าที่นะครับซื้อไฟแนนซ์นะครับตอนนี้นะครับนะนโยบายไฟแนนซ์ออกมาแล้วนะครับว่าเราต้องตรวจรถนะครับจากหน่วยงานกลางทุกคันนะครับว่าตัวรถของเรานะครับไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนลูกค้าซื้อสดไม่ต้องน้อยใจไปเราตรวจให้ได้เช่นกันนะครับเพราะว่าเรารับประกันโครงสร้างเกรด เอ ให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับนะสำหรับลูกค้าท่านใดชอบคลิปนี้นะผมเชเบิร์นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะครับเพื่อดัน engagement ของตัวคลิปให้ช่องบริษัทออโต้ของเราด้วยนะครับผมนะสำหรับวันนี้ผมเชเบิร์ต้องลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ